ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เอ๋พาลูกๆมาเล่นน้ำนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเอากาแฟกับโกโก้มารีวิวให้กับตัวแทนด้วยนะคะ เพราะว่าเอ๋จะเอากาแฟกับโกโก้มาถ่ายรูปให้กับตัวแทนเอาไปลงโพสต์ขายนะคะอ่าสองตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเหมือนกันนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายทั้งสองตัวเลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่รสชาติ ใครไม่ดื่มกาแฟก็สามารถเอาโกโก้ไปดื่มได้ แต่ถ้าใครดื่มกาแฟได้ก็ดื่มกาแฟก็ได้นะคะสองตัวนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายทั้งสองตัวเลยค่ะ เมื่อลูกค้าดื่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สัดส่วนของลูกค้าก็จะลดลงนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้อันดับแรกเลยคือหน้าท้องนะคะ หน้าท้องลูกค้าจะแบนราบนะคะ สิ่งที่ได้คือหน้าท้องอันดับแรก แล้วก็น้ำหนักนะคะจะตามมาเองก็ต่อเมื่อเรากินไปต่อเนื่องนะคะ ทั้งสองตัวนี้กินไปเรื่อยๆ ผิวพรรณลูกค้าจะสดใสขึ้นด้วยนะคะ ในเมื่อเราขับถ่ายเป็นเวลาระบบของเสียของเราออกมาแล้วนะคะ ร่างกายของลูกค้าจะดีขึ้น จะทำให้ผิวพรรณลูกค้าเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ คนเป็นโรคเบาหวานความดันสามารถดื่มได้ แต่ว่า เอขอชี้แจงนิดนึงว่าตัวนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักโดยตรงนะคะ แต่มันเป็นผลพลอยได้อย่างที่เอบอกตลอดเลยว่าดื่มไปเรื่อยๆสัดส่วนของลูกค้าจะลดลง เพราะว่าตัวนี้จะไปขับถ่ายของเสียในร่างกายออกมานะคะ แล้วก็ทำให้เราขับถ่ายทุกวัน ดังนั้นเวลาเราขับถ่ายทุกวันแล้ว สัดส่วนของเราจะลดลงไปด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้นะคะ มีพร้อมส่งคือโกโก้นะคะ กาแฟจะเข้าสิ้นเดือนนะคะ แต่ตอนนี้กาแฟของเรานะคะ ตัวแทนสามารถมีพร้อมส่งได้นะคะสำหรับกาแฟ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ลังเลนะคะ ว่าจะเลือกตัวไหนดีให้ลูกค้านะคะชั่งใจตัวเองว่าชอบรสชาติแบบไหน ด้านล่างจะเป็นกาแฟนะคะ จะออกรสชาติเกี่ยวกับนมๆ แล้วก็จะรสชาติแบบ หอมกาแฟคาเฟอีนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบตัวนี้นะคะ เอแนะนำให้เอาโกโก้ไป โกโก้จะรสชาติจะออกหวานๆมันๆนะคะ โกโก้เอแนะนำให้ดื่มตอนกลางคืนนะคะ จะได้ช่วยเกี่ยวกับการพักผ่อนของลูกค้าด้วยจะได้หลับสบายนะคะ เอแนะนำให้ชงน้ำร้อนอร่อยมากนะคะ ส่วนกาแฟเอแนะนำให้ดื่มตอนกลางวันนะคะ เพราะว่า แปดถึงเก้าชั่วโมงจะมีการขับถ่ายออกมานะคะ ทั้งสองตัวนะคะ เอแนะนำนิดนึงนะคะ ลูกค้าใครที่สามารถดื่มทั้งสองตัวพร้อมกันได้นะคะ รสชาติอร่อยเวอร์ แล้วก็อยากบอกว่าถ้าสองตัวนี้ผสมกันนะคะ รสชาติจะเข้มข้นกว่าปกติเยอะเลยนะคะอ่ะใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะสามกล่องนะคะ ราคาส่งฟรีนะคะแปดร้อยสิบบาท ถ้าซื้อสองกล่องห้าร้อยหกสิบบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่าลืมทักแชทนะคะสำหรับวันนี้เอขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปรีวิวให้กับตัวแทนนะคะ สวัสดีค่ะ